เงินรางวัลหมดเกลี้ยงย้ายอยู่ห้องเช่า แรมโบ้ รัตนพล อดีตแชมป์โลกชีวิตพลิก เดินเร่ขายซีดี ปลดหนี้ต่อชีวิต ย้อนกลับไปหลายปีก่อนหน้านี้เคยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากกับเรื่องราวชีวิตของแรมโบ้ รัตนพล สวรพิน อดีตแชมป์โลก เดินเร่ขายแผ่นซีดีชีวประวัติตนเองอยู่ในตลาดเกษตรสุวพันธ์จังหวัดอ่างทอง ซึ่งแฟนๆที่จำได้ต่างตะโกนชัยโยชัยโย ชัยโย ย่าโมออกศึก แล้วช่วยอุดหนุนและขอถ่ายรูปเก็บไว้ โดยในอดีตเขามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครคือ ก่อนลงสนามทุกครั้งหลังเพลงชาติไทยจบลง จะได้ยินเสียงตะโกนชัยโยชัยโยชัยโย ย่าโมออกศึก จากแรมโบ้ รัตนพล สวรพินทุกครั้งไป ทั้งนี้รัตนพล สวรพินเผยว่า ชีวิตตกลงหลังพ่ายแชมป์โลกหนที่2ซึ่งเขาจึงนำประวัติเรื่องราวของตนเอง ตั้งแต่วัยเด็กโดยมีนักแสดงเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวมาเดินขายในตลาดสำหรับในช่วงนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นหลังจากชีวิตพลิกผันก็เช่าบ้านอยู่ตามอัตภาพมีทำร้านขายก๋วยเตี๋ยวกับภรรยาและวันหยุดก็เช่ารถแท็กซี่เพื่อตระเวนออกเร่ขายซีดีให้แฟนมวยตามต่างจังหวัด ถึงจะมีรายได้เพียงเล็กน้อยแต่ยินดีทำเพื่อให้คนที่ท้อในชีวิตได้ดูซีดีของตน แล้วลุกขึ้นมาสู้เหมือนกับที่ตนเองเคยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สร้างข่าว เป็นเรื่องจริงครับ ยอมรับว่าเมื่อก่อนดังแต่เขาไม่รู้ว่าผมรวยหรือเปล่า มีเงินมีทองหรือเปล่า ผมเป็นแชมป์โลก2สมัยป้องกันได้18ครั้งรองจากพี่เขาทราย ตอนเป็นแชมป์โลกป้องกันแชมป์โลกที่จังหวัดศรีสะเกษที่ว่าผมชั่งน้ำหนักไม่ผ่านได้ 240,000 เงิน 130,000 ผมไม่กินไม่ใช้หรอครับพ่อแม่พี่น้องลูกภรรยาผมตัวผม แล้วผมสร้างบ้าน ให้พ่อไม่ได้หลังละพัน บ้านพ่อ1.3 ล้านนะครับที่ผมสร้างให้กว่าจะเก็บเงินได้ คือทำบ้านก่อนแล้วค่อยเอาเงินไปให้สร้อยที่ได้จากการแข่งที่ได้คล้องคอมาได้มาผมก็ต้องแบ่งคนละครึ่งกับหัวหน้าค่าย ทุกอย่างต้องแบ่งครึ่งหมด ผมเอาความจริงมาพูดครับทำไงได้ก็มาแบบนี้แล้ว ถ้าเราพูดไปเขาก็ไม่ให้เราลงแข่ง ก็เป็นแบบนั้นครับ แบบที่หลายคนเจอ ตอนนี้มีครอบครัวดูแลครอบครัวลูกแล้วก็ได้เงินมาสร้างบ้านไม่ให้เขาว่าผม เพราะว่าคนเคยว่าผมมาเยอะแล้วครับ เคยขายได้มากสุดได้คืนละ 12,000 คือคนที่เคยเชียร์ผม เขาให้ผมเมื่อก่อนไปขายคนเดียวแต่เดี๋ยวนี้ไป2คนแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ